สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้มีมากมายหลายต่อหลายประเด็นครับท่านรวมถึงของป๋าเทพโพงามนะครับท่านตอนนี้ก็โอ้ยเจอมรสุมอีกแล้วอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวหลังจากเคยออกมาคอเอาทางการเมืองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ทำการขายขนมเปี๊ยะตอนแรกๆนี้โอดว่าเนี่ยขายได้วันละไม่กี่ร้อยแล้วพอมาคอเอาการเมืองเป็นอย่างไรจ้าขายได้วันละประมาณ 200,000 ถึง 300,000 หรือไม่นะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นจ้ารู้สึกว่าตอนนี้ธุรกิจขายขนมเปี๊ยะนี่ก็รู้สึกว่าจะหดตัวลงเรื่อยๆครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ป๋าเทพครับท่านงงหนักนะเนี่ยหลังจากตอนนี้ชาวเน็ตแห่ทัวร์ลงยับเยินกันเลยทีเดียวทัวร์ลงอ่วมทั้งป๋าเทพทั้งม.ขอนแก่นครับท่านหลังจากม.ขอนแก่นนั้นเนี่ยเตรียมจะให้รางวัลป๋าเทพเฮ้ยยกให้เป็นศิลปินมรดกอีสานด้านชาวเน็ตโพเดือดนะเนี่ยแซะหนักครับท่านทำผลงานอะไรให้กับชาวอีสานบ้างครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยโดย MGR ส่งเข้าประกวดด่วนครับท่านเทพโพงามนะเนี่ยป่วยเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินหลังจากม.ขอนแก่นยกให้เป็นศิลปินมรดกอีสานด้านชาวเน็ตแซะทำผลงานอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมโอ้ก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยนักข่าวครับท่านก็ได้โล่ไปไล่นะเนี่ยแต่ไม่ใช่ไปไล่ป๋าเทพนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าไล่เฮ้ยเทพไปที่อื่นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าไปบุกไล่ครับท่านแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเทพโพงามก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้รับกับนักข่าวครับท่านงงอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยตอนนี้ทัวร์มาถล่มกูได้อย่างไรนั่งอยู่เฉยๆนะครับท่านผู้ชมน่าจะอะไรวะเนี่ยไป ทัวร์แนะนำให้ไปทางอื่นแทนอะไรประมาณนี้โดยอันนี้กระปุกส่งเข้าประกวดครับท่านโดยชาวเน็ตเดือดนั้นเนี่ยทัวร์แห่ถล่มม.ขอนแก่นหลังจากยกให้เทพโพงามเป็นศิลปินมรดกอีสานแห่ถามสนั่นลั่นทุ่งอีสานแบบใดหนอเห็นแล้วงึดนะครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยได้มีการฉาป๋าเทพนั้นเนี่ยไม่แสดงผลงานให้เห็นแม้แต่ครั้งเดียวในกรณีของการเป็นคนอีสานเวลาพูดก็พูดภาษากลางขนาดหมอลำกรชื่อดังยังไม่ได้หม่ำจกมกยังเหมาะสมกว่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านโอ้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวบ้างก็โยงนะครับท่านผู้ชมให้มหาลัยขอนแก่นนะครับท่านเปิดเผยหน่อยได้ไหมว่าเฮ้ยว่าเกณฑ์ตัดสินเนี่ยคนที่ได้รับรางวัลควรจะเป็นคนแบบใดมีการทวงถามถึงผลงานของนายเทพโพงามนะครับท่านและบอกว่าป๋าเทพไม่เคยอยู่ในใจของประชาชนมิหนำซ้ำนะเนี่ยยังมีทีท่าที่ไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกเหมาะสมหรือไม่ที่จะได้รับรางวัลอะไรนะครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องโชว์ก่อนในขณะเดียวกันตอนนี้หลังจากป๋าเทพสุดนะครับท่านผู้ชมเข้าโรงพยาบาลครับท่านตอนนี้ก็น่าจะอ่วมแล้วนะเนี่ยเฮ้ยแล้วพร้อมกันนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าผมเป็นป๋าเทพนี่คงงงเว้ยเฮ้ยกูนั่งอยู่ของกูเฉยๆแล้วยังไงจ้าม.ขอนแก่นจะมาให้รางวัลนะครับท่านสุดท้ายทัวร์ลงยับทั้งม.ขอนแก่นทั้งเทพโพงามกันเลยทีเดียวผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะเนี่ยม็อบกระพีครับท่านหลังจากคนมีไม่ถึงร้อยนะครับท่านผู้ชมต้องอาศัยคนมาผลัดเปลี่ยนกันอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็โวลั่นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ได้สันติอโศกมาเพิ่มแล้วศีรษะอโศกก็มาเพิ่มอีกแล้วผมเข้าไปดูแล้วเป็นอย่างไรจ้ากูโคตรจะอโศกเลยนะครับท่านผู้ชมแต่อโศกของผมนี้คืออโศกโศกาอาดูลแทนม็อบกระพีครับท่านแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อหลังจากวันนี้นะครับท่านผู้ชมเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะเนี่ยโผล่เข้าเยี่ยมทักษิณชินวัตรครับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีที่บ้านจันทร์สองล่าโดยสลิมเดือดไม่หยุดยั้งอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหลังเศรษฐาประเดิมนั่งรถคันใหม่เข้าเยี่ยมอาการป่วยทักษิณถึงบ้านจันทร์สองล่าเป็นครั้งแรกหลังจากที่ทักษิณชินวัตรได้รับการพักโทษแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าเฮ้ยก็เกิดกลุ่มต้านทักษิณแล้วก็ท่านผู้ชมโผล่เดือดเลยนะเนี่ยโวยลั่นสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวหลังจวกทักษิณเละครับท่านอะไรวะเนี่ยรวยเป็นหมื่นล้านแต่เลี้ยงแค่ก๋วยเตี๋ยวถูกๆให้นักข่าวนะก็ท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยวันนี้ถึงขั้นดิ้นพลาดนะเนี่ยโวยเศรษฐานะเนี่ยไปเยี่ยมทักษิณถึงบ้านได้อย่างไรเดือดต่อฝากถึงสื่อมวลชนนะเนี่ยให้มาทำข่าวที่การชุมนุมบ้างสุดท้อครับท่านไร้คนเหลียวแลอะไรวะเนี่ยมีแต่ไปทำข่าวกันที่บ้านทักษิณนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตอนนี้ก็ส่งผลให้ดิ้นพล่านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากรอบก่อนนะครับท่านไม่กี่วันมานี้ฮุนเซนนะครับท่านผู้ชมก็ได้เดินทางมาเยี่ยมทักษิณอีกเฮ้ยแล้วต่อไปเหรอเนี่ยถ้าเกิดสมมติผู้นำต่างประเทศมาอีกนะครับท่านผู้ชมแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยก็อาจจะทำให้สลิมลอดช่องเครียดอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็อาจจะเป็นได้โอ้ยก็เป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดีโดยตอนนี้นะครับท่านประชาธิปัตย์นี้ก็ส่อที่จะมีรอยร้าวนะครับท่านขึ้นมามากเรื่อยๆอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยหลังจากนายชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมคู่อาฆาตของชวนอะไรวะเนี่ยทักษิณชินวัตรแล้วก็ยิ่งลักษณ์ชินวัตรมาอย่างชั่วนาตาปีเฮ้ยคงเจ็บปวดในกระดองใจนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาของพรรคไทยรักไทยนั้นก็ส่งผลให้ประชาธิปัตย์ต่ำเตี้ยเลี่ยราดครับท่านตกต่ำมาจนถึงทุกวันนี้เฮ้ยแม้ว่าปี 49 นะครับท่านผู้ชมพรรคประชาธิปัตย์นี้มันจะบอยคอตการเลือกตั้งและเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าทักษิณชินวัตรก็ดันเลือกตั้งมาได้377เสียงนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็โดนทหารยึดอำนาจไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อโอ้ยก็ทำให้เหล่าบรรดาอะไรวะเนี่ยเหล่าแก๊งประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมแหกเครียดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโอ้ยสนั่นนะครับท่านผู้ชมมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรพร้อมถามถึงกรณีการพักโทษทักษิณนี้จี้หน่อยได้ไหมให้ออกมาเปิดโปงหน่อยว่าอะไรวะเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็แนะนำนะครับท่านถามแนะนำอะไรแนะนำประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยให้เอาตัวมึงให้รอดก่อนค่อยมาเสือกกับพรรคอื่นจะดีหรือไม่นะก็ไม่อาจบอกได้นึกขึ้นออกอีกเรื่องนึงนะครับท่านผู้ชมบอกกันเนี่ยอะไรวะเนี่ย เลือกตั้งนครศรีธรรมราชนะครับท่านตอนนี้คนแหกตาสว่างแล้วตาสว่างเกิดอะไรขึ้นจ้า ก็จะเกิดปรากฏการณ์คนกลับใจนะครับท่านผู้ชมหันมาเลือกประชาธิปัตย์อีกครั้งเนี่ยประชาธิปัตย์พร้อมจะให้โอกาสคนที่กลับใจเสมอนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องติดตามครับท่านว่าจะเป็นเพียงข่าวลือหรือว่าข่าวจริงนั้นก็ไม่อาจบอกได้โอ้ยก็แห่ดิ้นพ่านอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านโดยมาเริ่มกันที่ไทยรัฐนะครับท่านผู้ชมเศรษฐาทวีสินนั่งรถประจำตำแหน่งครับท่านทำสลิมแสลงใจนะเนี่ยหลังจากประเดิมรถประจำตำแหน่งคันใหม่เข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าพบทักษิณชินวัตรแล้วก็ได้มีการถามจากสื่อมวลชนนะครับท่านผู้ชมมีการคุยเรื่องการเมืองอะไรหรือไม่เศรษฐาก็บอกว่าไม่ได้มีการคุยเรื่องการเมืองนะครับท่านหรือถ้าเกิดจะมีนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมถามทำไมไม่รู้ไม่ได้ไปนั่งอยู่ในนั้นด้วยนะครับท่านโอ้ยแต่ก็ทำให้เหล่าแก๊งบรรดากลุ่มนกหวีดกบปสสลิมเก่านะครับท่านแห่ดิ้นอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ได้วะเนี่ยเมื่อไม่กี่วันก่อนฮุนเซนก็มาเยี่ยมไปทีนึงแล้วนะครับท่านผู้ชมแห่งกัมพูชาส่งเข้าประกวดวันนี้เป็นอย่างไรจ้าวันนี้เศรษฐาทวีสินก็มาอีกนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ครับท่านสุทธิชัยหยุ่นนะเนี่ยหลายคนสถาปนาให้เป็นสื่ออาวุโสก็ได้ทำการเกาะติดอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมได้โพสต์เฟซบุ๊กนะครับท่านผู้ชมเศรษฐามาเยี่ยมทักษิณแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการแห่ถามนะครับท่านเฮ้ยแบบนี้ใครจะเป็นนายกตัวจริงใครจะเป็นนายกตัวปลอมนั่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแก่จนหัว ผมไม่ขึ้นแล้วนะครับท่านสัมผัสได้ทุกอย่างยกเว้นหวีก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีฉะนั้นเลยมาซื้อลูกหยีฉาบดีกว่านะครับท่านผู้ชมลูกหยีฉาบลูกหยีกวนแอลมอนเม็ดมะม่วงหิมพานต์โดยขนาดแบ่งบรรจุ500กรัม240บาท250กรัม140บาทค่าส่ง40บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีปลากระพงทุบนะครับท่านผู้ชมปลาเห็ดโคนทุบครับท่าน180กรัม150บาทสั่งซื้อกันเข้ามาได้ลูกพุนมีนะครับท่านผู้ชมมากมายหลายหลากกันเลยทีเดียวสั่งซื้อกันเข้ามาได้วิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านผู้ชมที่ผมน่าจะใส่ไปม็อบคปทนะเนี่ยแต่หลังจากที่ได้เห็นสโลแกนม็อบครับท่านได้ออกบอกมานะเนี่ยเราเป็นม็อบอยู่ยาวแล้วก็เป็นม็อบอยู่เย็นนะครับท่านผู้ชมฉะนั้นไปตอนกลางวันก็ไม่น่าจะเจอก็ตัวละ400บาทพร้อมส่งก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้รวมถึงสวัสดีทุกท่านในห้องแชทด้วยนะครับท่านผู้ชม ที่หลั่งไหลกันเข้ามาดูครับท่านอย่างเป็นทางการเดเชียนเกมกันเลยทีเดียวก็ต้องโชว์รูปนี้อีกรอบก่อนนะเนี่ยโดยป๋าเทพงงหนักนะครับท่านผู้ชมหลังจากนักข่าวบุกไปที่ไร่ครับท่านพร้อมกันถามเนี่ยเฮ้ยป๋าเทพทำไมถึงโดนทัวร์ลงอะไรประมาณนี้ป๋าเทพก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยเขาให้รางวัลมาแล้วเนี่ยกูก็นั่งของกูอยู่เฉยๆถ้าเกิดได้ก็ดีนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้ทัวร์ก็เบี่ยงทิศครับท่านแห่ไปลงมอขอนแก่นนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยให้รางวัลป๋าเทพเนี่ยมีเกณฑ์อะไรเหมาะสมหม่ำจกมกอะไรพวกนี้ยังเหมาะสมกว่านะครับท่านผู้ชมเพราะแสดงความเป็นอัตลักษณ์ของคนภาคอีสานเฮ้ยแล้วก็ผมก็ไปสืบมานะครับท่านผู้ชมโดยป๋าเทพนั้นเกี่ยวข้องกับภาคอีสานอย่างแนบแท้เกินเลยทีเดียวคือเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจำไม่ผิดนี้แต่ก็ได้ไป อะไรวะเนี่ยโตนะครับท่านผู้ชมที่จังหวัดนราธิวาสแล้วก็จังหวัดไม่ใช่แล้วก็ที่หาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมกูเกือบจะไปจังหวัดหาดใหญ่แล้วเรื่องนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรส่งผลให้ป๋าเทพนั้นทรุดครับท่านแต่ยังไม่มุดดินนะครับท่านผู้ชมโล่เข้าโรงพยาบาลครับท่านหลังจากทัวร์ลงตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าเส้นเลือดอะไรวะเนี่ยเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันนะครับท่านก็ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องโดนทัวร์ลงหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแห่ค้านกันสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวบ้างก็บอกว่าเนี่ยโยงไปเรื่องการเมืองแบบนี้ป๋าเทพไม่สมควรจะได้นะครับท่านผู้ชมกูว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี Let it be ช่างกับมันไปก่อนครับท่านเอ้ยส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมาที่ม็อบกับผีครับท่านคนมีน้อยอย่างกับโอ้ยน้อยยิ่งกว่าคนคอยรถเมล์นะครับท่านผู้ชมร้านมินิมาร์ทแถวบ้านผมนะเนี่ยคนต่อคิวในการจ่ายเงินเนี่ยยังเยอะกว่าไอ้ม็อบเวรนี้อีกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าหลังจากเมื่อวานนะครับท่านได้มีข่าวแพร่สะพัดออกมานะเนี่ยโพธิลักษณ์เว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าจะโผล่หัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมส่งคนซึ่งอ้างว่าเป็นกองทัพธรรมนะครับท่านแต่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างสันติอโศกศีรษะอโศกหลายๆอโศกนะครับท่านผู้ชมแล้วผมก็เข้าไปดูม็อบนี้กูก็อโศกแทนเลยครับท่านทำไมมันคนน้อยแบบนี้นะเนี่ยเฮ้ยชาวเน็ตก็เหลือเกินอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมบอกม็อบแบบนี้เงินไม่มาพลังขาไม่มีแรงเดินหรือเปล่าคนมันเลยน้อยแบบนี้ผมก็อยากจะเดินไปห้ามเขาอีกแล้วนะถามมึงจะห้ามอะไรนักหนาก็เลยไม่ห้ามนะครับท่านผู้ชมคปท.ยังไม่หยุดครับท่านหลังจากตอนนี้ลั่นว่าอะไรวะเนี่ยจะอยู่ถึงวันสงกรานต์ตอนนี้เริ่มลดจำนวนวันลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเอ้ยโวลั่นนะเนี่ยเราอาจจะอยู่ถึงวันที่25มีนาคมวันซักฟอกเศรษฐาถ้าเกิดไม่มีปัจจัยอื่นนำมาแทรกแซงให้ม็อบต้องแยกย้ายไปก่อนนั้นมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยม็อบส้นตีนส้นมือโพสจับตาครับท่านปฐมบทอะไรวะเนี่ยระบอบทักษิณ2อุ้งอิงจะเข้มแข็งยิ่งลักษณ์ก็จะกลับมาแบบไร้มนทินนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเกิดถึงวันนั้นจะเกิดอะไรขึ้นจ้ายิ่งลักษณ์ได้กลับมาเราก็จะได้เห็นนะครับท่านผู้ชมหลายภาคส่วนครับท่านออกมาดิ้นเฮือกกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเฮ้ยแต่ว่าสุเทพนะเนี่ยตอนนี้ก็เงียบหายไปในสายลมแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อก่อนเลือกตั้งนักข่าว BBC ได้ไปถามไอ้เถือก มึงเป็นอย่างไรบ้างเฮ้ยไม่ใช่ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมไม่รู้สัมภาษณ์เป็นภาษาใดสุเทพเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยถ้าเกิดแพทองธารได้เป็นนายกจะออกมาเดินอีกไหมอาตมาวางมือแล้วนะโยมไม่ใช่ตอนนั้นบวชเป็นพระสุเทพก็บอกว่าเนี่ยจะไม่ออกมาเดินอีกนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ยังหวั่นครับท่านหวั่นว่าอะไรหวั่นว่าระบอบทักษิณจะคืนชีพนะครับท่านกลัวงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ตอนนี้ม็อบเดือดนะครับท่านผู้ชมบ้างก็แห่ตามหาสุเทพเทือกสุบรรณนั่นเนี่ยช่วยหน่อยได้ไหมเว้ยเฮ้ยลุงกำนันมาช่วยหาเสียงไม่ใช่มาช่วยขึ้นเวทีหน่อยนะครับท่านผู้ชมหลังจากผมเข้าไปส่องแต่ละคนนั้นเนี่ยโอ้ยการพูดไม่มีเสน่ห์เลยนะครับท่านว่ายังไงพี่น้องพร้อมจะนอนกลางดินกินกลางทรายกันแล้วใช่ไหม น่าถ้าเกิดป่วยเราต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมอะไรประมาณนี้สงสัยม็อบเวนี้นะครับท่านผู้ชมป่วยสงสัยจะไปเข้าวัดครับท่านเข้าวัดไปทำอะไรเอาเข้าเตาแล้วก็เผาทิ้งไปหรือเปล่านั่นก็ยังไม่อาจมีบอกในข่าวครับท่านโอ้ยก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ครับท่านรอยร้าวมากันเรื่อยๆแล้วนะเนี่ยหลังจากตอนนี้เด็กประชาธิปัตย์ครับท่านเริ่มจะหักหน้าชวนหลีกภัยของผมแล้วหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจโดยนายชัยชนะเดชเดโชนะครับท่านรองหัวหน้าประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยถ้าเกิดจำไม่ผิดได้ออกมาลั่นแถลงเนี่ยแถลงว่าการอภิปรายซักฟอกอะไรประมาณนี้จะไม่มีการแตะทักษิณนะครับท่านส่งผลให้ตอนนี้โอ้ยไม่รู้ว่าภายในห้องหัวใจของชวนหลีกภัยนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างแต่วันนี้มีข่าวมาเพิ่มเติมชัยธวัฒน์ตุลาธนยังไม่คุยกับประชาธิปัตย์หลังจากประชาธิปัตย์นายชัยชนะเดชเดโชบอกปมทักษิณไม่ใช่ประเด็นในการซักฟอกรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะครับท่านเฮ้ยแบบนี้ประชาธิปัตย์จะเปลี่ยนไปหรือไม่บ้างก็บอกนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตอนนี้ประชาธิปัตย์มันเดินตะล่อมตะล่อมแล้วถามตะล่อมแถวไหนจ้าตะล่อมแถวบ้านจันทร์ส่องหล้าอะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่เชื่อนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกว่าเนี่ยเตรียมรอเสียบเข้าอะไรวะเนี่ยร่วมรัฐบาลหรือไม่นะครับท่านแล้วถ้าเกิดสมมติเข้าร่วมรัฐบาลล่ะจ้านายหัวชวนของผมจะเป็นอย่างไรไม่รู้นะครับท่านตอนนี้ชวนหลีกภัยเงียบหายไปกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอะไรวะเนี่ยไปอยู่ที่อะไรวะพิพิธภัณฑ์ลูฟนะครับท่านผู้ชมโอ้ยต้องขออภัยครับท่านวันนี้สรุปสลวนไปเล็กน้อยถึงปานกลางถึงขนาดหนักกันเลยทีเดียวก็มากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมด้านตอนนี้ครับท่านหลังจากที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับท่านผู้ชมได้ประสบปัญหาคาราคาซังไว้เฮ้ยลูกพรรคนั้นเนี่ยทำแบบนี้กับหญิงหน่อยของผมได้อย่างไร3เสียงนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจำไม่ผิดนั้นเนี่ยโผล่ไปยกมือครับท่านสนับสนุนงบประมาณอะไรสักอย่างหนึ่งมาแล้วจ้าสุดารัตน์เกยุราพันธ์ชี้วิชั่นเศรษฐาทวีสินเนี่ยไร้เรื่องโครงสร้างต้นเหตุทำให้จุดเศรษฐกิจโตต่ำแล้วก็โผล่แนะนะครับท่านผู้ชม5แผนงานที่ต้องแก้ไขอะไรประมาณนี้อ๋ออันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากพรรคไทยสร้างไทยนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ารอยร้าวจะมามากเพิ่มขึ้นหรือไม่หลังจากตอนนี้นะครับท่านผู้ชมลือสะพัดหนาหูไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวว่าเฮ้ยว่าจะมีอะไรวะเนี่ย3 สสงูเห่านะครับท่านผู้ชมจ้องจะเสียบเข้าร่วมรัฐบาลหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีบ้างก็บอกว่าเนี่ยคุณหญิงสุดารัตน์ออกมาแบบนี้ดีมากเลยและอีกบางส่วนล่ะจ๊ะอีกบางส่วนก็สวนกับอันแรกนะครับท่านผู้ชมบอกแน่เว้ยเฮ้ยเอาเวลาไปแก้ไขคนในพรรคตัวเองจะดีก่อนหรือไม่อะไรประมาณนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแสดงความเห็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้นายแก้วสรรครับท่านซึ่งบรรดาหลายๆคนนั่นเนี่ยได้เรียกแถลงไขไว้เฮ้ยเป็นนายแก้วหน้าม้าคือใครจ้าเสกสรรอติโพอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ม็อบกบปสนกหวีดรุ่งเรืองนั้นเนี่ยนายคนนี้ก็ได้ไปขึ้นเวทีอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวบ่อยครั้งครับท่านในการต้านระบอบทักษิณร่วมคู่กับไอ้เทือกนั้นแก้วสรรมันโผล่มาอีกแล้วออกบทความทักษิณโกงคุกหรือไม่เงื่อนไขและการตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็แห่มาดิ้นพลาดไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วนายหมอวรงค์เป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากตอนนี้รับไม่ได้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยผมก็เห็นใจหมอวรงค์ของผมอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวเลือกตั้งอย่างไรนะครับท่านผู้ชมมีแต่พรรคการเมืองต่างๆเว้ยเฮ้ยเลือกตั้งอย่างไรให้ชนะเข้าสภาเนี่ยทำได้แล้ววรงค์ล่ะจ้าเลือกตั้งอย่างไรให้แพ้เก่งนั้นมันเก่งเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมวันนี้หมอวรงค์ไม่ยอมครับท่านเดือดอีกแล้วนะเนี่ยทักษิณเป็นแบบนี้ได้อย่างไรทำไมถึงออกมานอกคุกโกงติดคุกแล้วก็ยังโกงคุมประพฤติด้วยอะไรประมาณนี้อันนี้ก็สยามรัฐส่งเข้าประกวดนะครับท่านผู้ชมมันก็ทำให้ผมเดือดอีกแล้วนะเนี่ยหลังจากผมได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์นะครับท่านบ้างก็แห่ชื่นชูหมอวรงค์นะเนี่ยเฮ้ยรอบหน้าจะต้องเลือกหมอวรงค์แล้วเว้ยเฮ้ยอยากจะนอนตายตาหลับสักทีหนึ่งถามใครตายตาหลับวรงค์นะครับท่านผู้ชมอยากจะเห็นวรงค์ไปโผล่หัวกระบาลในสภาให้ได้อีกสักครั้งหนึ่งหลังจากที่เลือกตั้งที่ใดนะครับท่านตกต่ำไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโอ้ยตอนนี้ก็ออกมามีแคมเปญหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมทั้งใส่เฝือกคออ่อนอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเลียนแบบทักษิณแล้วก็มีการตั้งคำถามเนี่ยทำไมทักษิณถึงผมดำอะไรประมาณนี้ทำไมทักษิณถึงหน้าตาผ่องใสนะครับท่านผู้ชมแล้ววรงค์เป็นอย่างไรจ้าวรงค์นี่ก็ผ่องใสเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าจะใส่หัวไปไกลๆตีนหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวครับท่านโอ้ยก็เป็นแรงอาฆาตแรงริษยาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้นะครับก็ต้องติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้ มีหลายภาคส่วนออกมาค้านการให้รางวัลของเทพโพงามเว้ยเฮ้ยมาอีกแล้วแต่ไม่รู้จักว่าเป็นใครไม่เห็นด้วยซุปเปอร์ยาวตลกดังอีสานครับท่านค้านการมอบรางวัลมรดกอีสานให้เทพโพงามตลกอีสานชื่อดังซุปเปอร์ยาววัย 79 ปีชาวขอนแก่นอดีตผู้เคยได้รับรางวัลอีสานอะไรประมาณนี้ปี 56 ออกตัวค้านอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวที่ม.ขอนแก่นจะมอบรางวัลเดียวกันนี้ให้เทพโพงามชี้เป็นนักแสดงภาพยนตร์ไม่เกี่ยวข้องกับอีสานนะครับท่านผู้ชมถ้าผมเป็นป๋าเทพผมก็คงงงนะครับท่านเฮ้ยกูนั่งขายขนมเปี๊ยะของกูอยู่แท้ๆกูอยู่ของกูเฉยแท้ๆซึ่งก่อนหน้านี้นะครับท่านป๋าเทพก็ได้ออกมาลั่นแล้วนะเนี่ยเฮ้ยกูจะวางมือเรื่องการเมืองตลอดชีวิตอีกนะเนี่ยไม่พูดเรื่องการเมืองแล้วพูดทีไรนั้นวงแตกทุกทีนะครับท่านผู้ชมชิบหายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าตอนนี้คนก็แห่โยงการเมืองนะเนี่ยป๋าเทพไม่สมควรจะได้รางวัลนี้แม้แต่นิดเดียวสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับอีสานมากเท่าไหร่นะครับท่านภาษาพูดนี่ก็ไม่เคยใช้ภาษาอีสานอันนี้ตามข่าวนะครับท่านผู้ชมบ้างก็โยงไม่เหมาะสมเพราะว่ามีการอะไรวะเนี่ยออกมาขอเอาเรื่องการเมืองนะครับท่านสมัยรัฐบาลที่แล้วอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำผือดีนะครับท่านโอ้ยตอนนี้ก็แห่ตั้งคำถามไปที่ม.ขอนแก่นต่างๆนานาวิจารณ์เทพโพงามอย่างไม่หยุดยั้งทำอะไรให้คนภาคอีสานบ้างหม่ำจกมกน่าจะได้มากกว่าอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับท่านผู้ชมถ้าผมเป็นป๋าเทพนี่ผมก็คงงงและป๋าเทพบอกว่าอะไรจ้าหลังจากนักข่าวโลไปถาม ผมก็งงอยู่นะเนี่ยตอนนี้ว่าได้รางวัลนี้ได้อย่างไรแต่ถ้าเกิดได้ก็ดีก็จะรับไว้นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็เป็นบุคคลที่ทรงคุณค่านะครับท่านทั้งเรื่องอะไรวะเนี่ยการแสดงนะครับท่านแล้วก็การประกอบธุรกิจอย่างไรให้เจ๊งบ่อยๆนี้ป๋าเทพนี้ก็นับว่าเป็นไอดอลนะครับท่านผู้ชมเป็นไอดอลอย่างไรล่ะจ๊ะเป็นไอดอลให้บรรดาประชาชนได้ดูไว้นะครับท่านผู้ชมบางทีเราก็มองมุมป๋าเทพนะเนี่ยเราก็ต้องหัดมองในแง่บวกนะครับท่านมองว่าเป็นแบบอย่างหรือว่าเป็นเยี่ยงอย่างอะไรประมาณนี้เอ้ยมันก็จะสำเร็จทุกคนนี้ก็คงจะยากนะครับท่านผู้ชมในเรื่องการประกอบธุรกิจอะไรประมาณนี้ก็แนะนำอะไรแนะนำให้ไปซื้อขนมเปี๊ยะป๋าเทพได้ตอนนี้ไม่รู้ยังขายหรือยังยังขายอยู่หรือเปล่าไม่อาจบอกได้แต่ที่แน่ๆไม่น่าจะขายแล้วนั่นก็คือยังขายไม่ออกนะครับท่านผู้ชมหลังจากป๋าเทพออกมาเปิดใจจะขายไร่นะครับท่าน29 ไร่หรือว่ากี่ไร่ไม่รู้13 ไร่13 ล้านหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้นึกอีกคนออกนะครับท่านผู้ชมคู่กรณีของหยองลูกหยีครับท่านซึ่งก็คือยุ้ยญาติเยอะนะเนี่ยเฮ้ยตอนนี้โดนขุดนะครับท่านผู้ชมหรือไม่นะเนี่ยอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมหลังจากที่ผมได้ไปเห็นในสื่อนะครับท่านอีซอขยี้ข่าวอะไรพวกนี้ถามเห็นอะไรจ้ารู้สึกว่าได้ลงข่าวว่ายุ้ยญาติเยอะเนี่ยมีการยืมเงินแฟนคลับหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยเป็นจำนวนเงินหลายก้อนตามที่กล่าวอ้างมาเนี่ยไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วส่วนตัวมองว่าจริงไหมจ้าจริงไม่จริงไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ที่รู้ๆตอนนี้หยองลูกหยีครับท่านเห็นข่าวนี้คงอาจจะอมยิ้มนะครับท่านผู้ชมหลังจากหยองลูกหยีนี้ได้โดนศาลสั่งคุกครับท่านหลังจากไปหมิ่นยุยญาติเยอะนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วหลังจากนั้นล่ะจ๊ะหลังจากนั้นหยองก็เงียบหายนะครับท่านผู้ชมหลังจากเคยเกือบจะได้ลงสมัครสสแล้วนะเนี่ยลพบุรีเขต1ถ้าเกิดจำไม่ผิดแล้วสุดท้ายพอโดนคดีเป็นอย่างไรหยองลูกหยีก็เงียบหายนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแล้วก็ได้ออกบอกมานะเนี่ยตอนนี้ได้เมียใหม่แล้วเว้ยเฮ้ยรวยมากเลยแล้วเป็นอย่างไรต่อได้มีการไปพบเจอเทพโพงามบ้างไหมสำหรับหยองลูกหยีหลังจากที่ตอนกระแสม็อบปี63นั้นกำลังไปได้ดีหยองลูกหยีกับเทพโพงามนี้ก็ออกมาซัดม็อบบ่อยๆนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หยองลูกหยีก็เงียบหายไปในสายลมนะครับท่านผู้ชมพร้อมออกมาลั่นนะเนี่ยเฮ้ยตอนนี้ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกปปส.แล้วนะเนี่ยยืนยันไม่ได้รู้จักกับสุเทพนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อวดท้อครับท่านหลังจากร่วมม็อบกปปส.นี้เพื่อนก็หายนะครับท่านผู้ชมงานก็หดโดนยกเลิกงานอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียววัวไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก็ต้องติดตามนะครับท่านส่วนตอนนี้ม็อบกปทนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงจัดอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวแต่ว่าตอนนี้คนก็ยังน้อยอยู่นะครับท่านผู้ชมกูว่าไม่รู้ว่าจะช่วยมึงอย่างไรดีเว้ยเฮ้ยไอ้ม็อบคบทแต่ที่แน่ๆอันนี้สั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมสวัสดีทุกท่านรอบห้องแชทอีกรอบครับท่านจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม